สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจนะครับที่ติดตามนะครับผมอยู่นะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ BM X1 นะฮะเป็นรุ่นที่ไม่มีหน้าจอมานะครับ มีแค่วิทยุมาอย่างเดียวนะฮะวันนี้ผมจะ มา แปลงร่างนะฮะเจ้า BM ตัวนี้นะครับ ให้มันมีจอและมี iDrive เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทุกอย่างจะเป็นของตรงรุ่น BM ทั้งหมดนะฮะตัวนี้คือจอตรงรุ่นนะครับที่จะ เข้ามาอยู่ภายในรถคันนี้นะฮะโหจอใหญ่เลยนะครับไว้ง่ายจอใหญ่เหมือนกับซื้อรถรุ่นท็อปๆนะฮะที่มีจอมาเลยนะฮะนี่แบบนี้แล้วสิ่งที่ได้แน่นอนคือได้จอที่เป็นระบบ Android แน่นอนฮะสามารถเล่น YouTube ใช้งาน Google Map ฟังเพลงออนไลน์รวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และก็เล่นไฟล์หนังแบบ Full HD มันคือความเจ๋งตรงนี้นะฮะตัวจอคือความเจ๋งตรงนี้แน่ เจ๋งแต่จอยังไม่พอนะฮะรถรุ่นนี้มันไม่มี iDrive มานะครับ เราก็มี iDrive นี่เห็นไหม นี่ทุกอย่างจะเป็นปลั๊กเสียบทั้งหมดนะฮะไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะฮะนี่คือ iDrive ของตรงรุ่น BM ตัว X1 นะครับเห็นไหมฮะดูความเจ๋งครับความเจ๋งยังไม่พอนะครับ ติดกล้องด้วยนะฮะกล้องถอยนะฮะไหนๆมีจอแล้วก็ต้อง full ระบบครบ system นะฮะก็จะมีกล้องถอยหลัง ตรงรุ่นของ BM X1 นะฮะใส่เข้าแทนเบ้ามือจับเดิมถอดของเดิมออก ใส่เข้าไปแล้วก็ เสียบปลั๊กแค่นั้นเองนะครับ นี่คือความเจ๋งนะฮะในรถ BM X1 นะฮะใครที่ใช้รถ BM X1 แล้วไม่มีหน้าจอนะครับ ไม่มี iDrive นะฮะอยากได้จอใหญ่ๆแบบนี้นะฮะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เป็นระบบ Android นะฮะใช้งาน Google Map YouTube รวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และก็เล่นไฟล์หนังแบบ Full HD นะฮะพวก MKV 720 หรือว่า 1080 ต่างๆ เนี่ย ติดได้เลย เจ๋งมาก ไปชมกันครับ
ครับ อันนี้ก็คือ ระบบเดิมๆที่มากับตัวรถจะมีแค่นี้นะฮะไม่มีหน้าจอสังเกตว่า BM X1 ตัวนี้นะครับจะไม่มีหน้าจอมาเห็นไหมฮะจะเป็น ช่องเก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มี iDrive มานะครับ ก็เป็นเพียงแค่ช่องเก็บของนะครับ แบบนี้เองนะฮะ เดี๋ยว ของเราจะลงไปอยู่ในนี้ เฮ้ยมันโคตรเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวเป็นแบบไหน เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งนะฮะจอตรงรุ่น BM X1 นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากบอกเลยว่าสวยงามลงตัวมากๆนะครับมากับ เมนูนะฮะเมนูการใช้งานเหมือนรถ BM ตัวใหม่เลยนะฮะคือเมนูหน้าตาเนี่ยแทบจะถอดออกจากเมนูตัว BM รุ่นใหม่ๆมาเลยนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นแบบสัมผัสนะฮะทัชสกรีนไหลลื่นมากๆนะครับ ความเจ๋งของมันนะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับมันยังมาพร้อมกับนี่เลยครับ จากที่ผมพาชมเมื่อเช้าตอนนี้ติดตั้งลงไปแล้วเป็นไงฮะโอ้โห สวยงามลงตัวสุดๆนะครับบอกได้เลยว่ามันแจ่มมากๆนะฮะอย่างกับ รถที่ติดจากศูนย์ออกมาเลยนะฮะ ดูครับความสวยงามครับ ลงตัวครับ นี่ฮะ ทุกอย่างประกอบกับเข้าระบบเดิมทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคือจอตัวนี้เนี่ย เล่นได้ครบหมดนะฮะจะเล่นไฟล์เพลงก็ได้นะฮะกดที่ Music ตอนนี้ผมก็ลง Music ไว้แล้วนะฮะ นี่ครับก็เล่นได้เลยนะฮะ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะฮะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ ครับผมถัดออกมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่นำทางครับ ผมตั้งไว้ให้เป็น Google นะครับพอกดที่ Navi ปั๊บก็จะเข้าในส่วนของ Google Map นะครับตอนนี้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ไปแล้วเราปล่อย Hotspot กับมือถือขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้งานนะครับในส่วนของคำสั่งเสียงได้นะกดให้มันอยู่ที่จุดแล้วก่อนนะครับ กดครับ Seacon Square แค่นี้เองนะนี่คือความเจ๋งเนี่ยของจอตรงรุ่นนะตัว BM X1 นะครับสำหรับรถที่ไม่มีหน้าจอมาหรือว่ามีหน้าจอมาแล้วนะครับอยากได้จอใหญ่ๆแบบนี้นะฮะที่เป็นรถ BM เนี่ยฮะอยากเปลี่ยนจอที่เป็นระบบ Android นะฮะแล้วไม่กระทบกับระบบเดิมของตัวรถนี่เลยครับเจ๋งแบบนี้นี่ฮะใช้งาน Google Map ก็สามารถนำทางได้เหมือนมือถือนะครับแต่ผมกด back ออกมาก่อนนะฮะไปที่เมนูนี่ครับสามารถบลูทูธด้วยนะฮะโทรเข้าโทรออกรับสายวางสายนะครับผ่านหน้าจอได้เลยเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมันไม่มีหน้าจอมานั่นเองนะฮะก็สามารถใช้ได้ถัดมานะครับก็เล่นไฟล์หนังได้อีกโอ้โหมันเจ๋งขนาดนี้นะฮะ โหลดหนังใส่ทำไดรฟ์มาเล่นได้เลย นี่ครับโอ้โหดูความคมชัด นี่ฮะเห็นเงาสะท้อนผมนิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะคือจอเนี่ยคมมากๆฮะจอใสเลยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องความคมชัดนะครับบอกได้เลยว่าคมชัดมากๆนะครับ แล้วปรับเสียงได้กระหึ่มเลยนะฮะ นี่ถ้าเปลี่ยนใส่ลำโพงตรงรุ่นก็ไปอีกไม่ต้องห่วงเลยฮะถ้าเป็นซับคู่นี่ เบสนี่กระหึ่มเลยฮะถัดมาก็เป็นพวก ระบบของเดิมรถคันนี้ไม่มีนะฮะก็จะเป็นรูปนาฬิกาไปนะฮะ อันนี้ก็ใช้งานไม่ได้ตรงส่วนนี้ครับตัวรถไม่มีมานะครับ ถัดมาก็เป็น File Manager ก็เป็นพวกลงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผ่าน USB มันก็จะอ่านไฟล์ใน USB เรานะฮะหรือไฟล์ในตัวเครื่องนะครับ กด back ออกมานะครับกดทีหนึ่งปึ๊บ รองรับกล้องบันทึกนะฮะต่อเข้ามาที่ตัวจอนะครับ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อกับระบบของตัวรถนะฮะนี่คือรอบเครื่องนะฮะเราสตาร์ทรถไว้อยู่นะฮะผมเหยียบคันเร่งมันก็จะมีรอบขึ้นแบบนี้มีความร้อนแจ้งนะครับ ถัดมาเป็น Phone Link นะฮะก็คือพวก Hotspot พวก Wi-Fi Connect ต่างๆนะครับรวมถึงแอปพลิเคชันตรงนี้เป็นไฮไลท์ของเราละเพราะว่าตัวจอเป็นระบบ Android นะฮะสามารถที่จะเข้า YouTube นะครับ ใช้งานนะฮะดู YouTube ได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอเน็ตนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผม connect กับเน็ตใครแต่เห็นเน็ตเขาแรงดีนะครับ พอต่อไปแล้วผมก็ใช้ได้เลยนะครับก็นี่ฮะ ชม The Masked Singer ย้อนหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ
ต้องถูกถอดหน้ากาก
เห็นไหมฮะ
แน่นอนตอนนี้นะคะทีมแบ่งค่ากันอย่างกระหน่ำ
นี่
summer sale มากเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหน้ากากหนอนชาเขียวกดหัวใจมา
คมชัด มากๆนะครับ นี่ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหน้ากาก
ขับรถตอนคืนเนี่ยฮะเราสามารถที่จะปิดหน้าจอได้
กดว้าว
ตอนนี้นะครับไม่ว่าหัวใจกับว้าวนี่ก็เยอะๆพอๆกันนะครับ
นะครับ เห็นไหมฮะกดปิดหน้าจอ
แต่ว่าพูดจบนะเขาโอ้โหมีว้าวมาเต็มเลย
ฟังเพลง นะฮะแตะก็ติดนะครับ
พอผมพูดจบปุ๊บเยี่ยมมาหมดเลยนะฮะ
เยี่ยมคือนิ้วโป้งใช่ไหม
นี่นะฮะ
ครับผม
ปุ๊บปั๊บนะครับแล้วก็เล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงฟังเพลงผ่านจุ๊กใช้งาน Google Map นอกจากนี้คันนี้ยังติดดิจิตอลทีวีนี่นะครับ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
เห็นไหมฮะ
ออกไปโยนสิเร็วเข้าสิไล่นะออกไปเลยไล่ไป
รับชมทีวีได้แบบ คมชัดเลยนะฮะ
นี่ละหลานท่านแม่เลย
นี่ฮะ ดูทีวีได้แบบนี้ขับรถไปดูทีวีไป ฟังข่าวฟังสารต่างๆสบายเนี่ยโหสุดยอดมากๆนะครับที่เจ๋งไม่แพ้กันก็คือในส่วนของกล้องถอยนะครับเป็นไงฮะ นี่ฮะเส้นเลี้ยวนะครับเส้นเลี้ยวนะครับโอ้โห คิดว่าออกมาจากศูนย์เนี่ยฮะ นี่ฮะเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ดูความเจ๋งครับเซ็นเซอร์ต่างๆที่มาจากทางโรงงานที่เป็นเซ็นเซอร์รอบคันก็ยังแจ้งเตือนนะครับรวมถึง ได้กล้องเลี้ยวตามพวงมาลัยนี่ผมคิดว่าออกรถรุ่นท็อปๆของ BM มาเลยนะครับ กลับเข้าไปปั๊บนะครับ ปึ๊บกลับมาก็เป็นระบบเดิมของตัวรถแล้วนะครับ เห็นไหมฮะความเจ๋งนะครับของจอ ตรงรุ่น BM X1 นะครับนี่นะฮะ ประกอบเข้าไปแล้วสวยงามลงตัวเห็นไหมฮะ ทุกอย่างเข้าช่องเดิมของตัวรถทั้งหมดนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ความสวยงามของปุ่ม iDrive นะฮะ ระบบต่างๆของตัวรถยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ เห็นไหมครับ เจ๋งมากๆนะครับก็ สำหรับนะครับ คนที่ขับรถ BM X1 แล้วไม่มีหน้าจอมานะครับ แนะนำนะฮะหน้าจอตรงรุ่น BM X1 นะฮะติดตั้งเข้าไปได้เลยเจ๋งโคตร เป็นไงบ้างครับกับจอตรงรุ่น BM นะฮะที่สวยลงตัวนะได้จอขนาดใหญ่นะฮะเข้ากับ body ของตัวรถนะครับพร้อมกับดิจิตอลทีวีที่ให้ความคมชัดแบบสูงสุดเลยนะฮะแล้วก็ มีเจ้ากล้องถอยที่เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะบอกได้เลยว่ารถ BM ทุกรุ่นสามารถติดตั้งจอที่เป็นตรงรุ่นแบบนี้เข้าไปในรถได้นะฮะต่อให้เป็นรุ่นที่มีจอเล็กมาแล้วมีจอใหญ่มาแล้วนะครับหรือเป็นรุ่นที่ไม่มีหน้าจอมานะครับก็จะมีจอตรงรุ่นของ BM นะฮะในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยก็ ปลั๊กจะไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเอาของ X1 ไปใส่ X5 อย่างนี้ไม่ได้นะฮะก็จะเป็นจอของรถรุ่นไหนก็รุ่นนั้นนะฮะของรถ BM จะไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะครับแล้วก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นรถที่มีหน้าจอเล็กก็ได้หน้าจอใหญ่แล้วก็ได้ระบบ Android ความเจ๋งของมันคือตรงนี้เลยฮะใช้งาน Google Map ดู YouTube เล่นไฟล์หนังแบบ Full HD 1080 MKV สบายสบายนะฮะก็ รีบเลยนะฮะ ใครที่ขับรถ BM อยากได้จอเจ๋งๆแบบนี้ทัชสกรีนแบบนี้ใช้งานระบบออนไลน์แบบ Full Option แบบนี้ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยครับ ก็สำหรับคุณลูกค้านะฮะที่สนใจนะฮะจอรถ BM ตรงรุ่นพร้อมกับกล้องมองหลังและก็ดิจิตอลทีวีเจ๋งๆแบบนี้เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ Mirage Audio นะฮะสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับที่เดียวนะย้ำเลยที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เรามีทีมช่างที่มีความชำนาญในการถอดและประกอบชิ้นส่วนของรถ BM รถเบนซ์และก็รถยุโรปต่างๆนะครับ กราบเรียนเชิญได้เลยเบอร์โทรครับ02ครับ383 4555 นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะฮะฝากกดติดตามและ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ